โอเค วันนี้นะครับ ผม ก็จะมาสอนถ้า เรา เขาเรียกว่า <laughs> ถ้าเราโหลดแอปทาง Play Store ใน BlueStack นะครับ อย่างเช่น เอ้า ทำไมมัน no connection เฉยวะ เอาเหี้ย <laughs> ช่างเถอะ แล้วก็ search แบบแอปที่เราต้องการ KakaoTalk เงี้ย เข้าไปปุ๊บ เอ๊ะ ลืมเปิด <laughs> ลืมเปิดเน็ตเฉยเลย เน็ตดูอยู่ไหน โอเค เรียบร้อย เปิดเน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทำการนะครับ สมมุติมันขึ้นประมาณแบบ ให้แรกไอ้บัญชีมึงใช้ไม่ได้นะเว้ย ประมาณแบบโหลดไม่ได้นะครับ ก็ขึ้น R ขึ้นปัญหา RPC แล้วก็ S-3 นะครับ ก็ให้ทำตามผมดังนี้นะครับ กดตรงนี้ครับ สังเกตตรงนี้นะครับ แอปเราซิงไว้ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ผิดอีกแล้ว โอเค ก็กดตรงแอปไปครับ แล้วเลยต้องไปเปลี่ยนเครื่องเป็นภาษาอังกฤษกันนะ ไม่งั้นจะไม่ได้ โอเค เลื่อนลงไปเรื่อยๆฮะ <laughs> เลื่อนตรงนี้ให้เป็น all ก่อนนะครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 อีก อีก เอาอีก นะ ก็เลื่อนมาจนเราจะเห็น Google Play Store ก็ติ๊กเข้าไปครับ กดตรงนี้ Clear Data นะครับ ปึ๊บ แล้วมันก็จะทำการ Clear Data ให้นะครับ นะ ก็ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกครับ เอ๊ะ มันอยู่ไหนวะ แป๊บนะ เมื่อกี้กูยังเห็นอยู่เลยครับ Google Play เดี๋ยวๆ ตรงไหนวะ ขอไปดูคลิปต่อแป๊บนึงก็แชร์กันไปนะครับ นะ
ครับ
โอเค อันนี้คลิปพี่เขานะครับ
เริ่มจาก Google Play Store ลงมา 2 บรรทัดก็
เฮ้ย ทำไมของกูไม่มี framework วะ เฮ้ย อ๋อ ล้างข้อมูล Google Play ไปแล้วมั้ง โอเค ลองเข้ามาใหม่ มันเขียน no connection วะครับ ก็เอาไง ปิด BlueStack แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาเปิด โอเค ก็ออกมากันแล้วนะครับ เข้าไปตรง search เนี่ย setting แม่ง ทำไมเป็นอย่างงี้วะ ทำไม no connection แป๊บนะครับ ต้องไปตั้ง อยู่ไหนวะ Manage Account นะครับ กดตรง Google ฮะ Exiting โอเค ออกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปใหม่มั้ง <laughs> เดี๋ยวถ้าไปดูของพี่เขาก่อนนะครับ
คือตัวนี้ Google Service Framework แล้ว แต่เราจะเจอบัญชีนะครับนำ
อ้าว มันเข้าตรงบัญชีและการซิงค์ โอเค รอมันออก เรียบร้อยฮะ ก็แป๊บหนึ่งนะ บัญชีและการซิงค์นะครับ ตอนนี้มันอัปเดตใหม่น่าจะอยู่ตรงกันตรงนี้แล้ว กดเข้าไป Google Exciting ผิด โอเค ก็นะ โอเค แล้วก็ password โอเค next อ้าว ชิ ปั๊บ เอาใหม่ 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 manage account อะไรวะเนี่ย โอเค อะไรวะเนี่ย set ไป set my local profile อ๋อ อันนี้ set profile เอ๊ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ ใช่ไหม Google Exciting แป๊บ ก็รอกันไปนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปกันนานนะ ก็หาคลิปที่มันมีประโยชน์ ก็หาคลิปที่มันมีประโยชน์มาให้กันบ้าง อ้าว โอเค อ้าว โอเค ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่ต้องปิดไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนแฮ็กนะครับนะ โอเค ก็อาจจะมีคนโพสต์นะว่าทำไมไม่เปิดอ่ะ มันไม่เห็นนะ ถ้าเป็นคุณคุณเปิดไหมล่ะ เอ๊ะ กูก็ออก เอดิตูแล้วไม่ใช่หรอฟะ โอเค เข้ามา เข้ามา setting เอ้ย ผิดอีกแล้ว อ่าฮะ กดตรงนี้ นี่ก็ไม่ออกมาอีก โอเค ก็กด มันจะมีอยู่นี่วะ ก็คือตรงนี้มันไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปหาวิธีแก้ปัญหาแป๊บนึงเดี๋ยวมานะครับ อ๋อ ผมไปปิด Google Framework นั่นเอง เปิดแป๊บ ก็เปิดแล้วก็น่าจะใช้ได้นะครับ นะ ก็กดเข้าไปสิฟะ แป๊บนะ มันทำให้แหลกเวลาอัดใน BlueStack นะครับ เพราะว่า BlueStack เขาไม่ค่อยได้ คุณภาพสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เปิด โอเค ก็คงต้องทำอย่างนี้นะครับ อ่ะ สมมติเรากดไป รีทาย โทษที โทษที เดี๋ยวไปปิด BlueStack เปิดใหม่ โอเค ก็น่าจะได้แล้วนะ ได้แล้วนะ ก็สมมติเราจะโหลดแอปแอปหนึ่ง เช่น KakaoTalk ผมจะโหลด กด install ปุ๊บ ขึ้นอย่างนี้ครับ นะ มันจะขึ้นอย่างนี้ ให้มาที่ตรงนี้ครับ ไม่ใช่ กดตรง BlueStack Setting กดสิปะแล้วก็ไปที่ไม่ใช่ <laughs> ผิด ไปที่ Advanced Setting รอสักครู่นะครับ ค้างไปหน่อย โอเค แอปเข้าไปเลย ก็เลื่อนไปที่ All เลื่อนลงไปด้านล่าง หาคำว่า Google Play Store นะครับ โอเค หลังจากที่เจอแล้ว หาคำนี้ครับ Google Service Framework กดเข้าไป ยังคือ Printing เสร็จแล้วจะมาบอกนะครับ <laughs> งั้นเดี๋ยวก็มาก็แล้วกัน โอเค มาต่อกันเลยนะครับนะ ก็ถ้ามันอาจจะใช้เวลาหน่อยก็กดเข้าไปครับ Clear Data วับ รอแป๊บหนึ่ง รอมันให้ขึ้น Clear Data ไม่ก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ Cache มีอยู่กด Clear Cache ไปครับ ถ้ายังกดไม่ได้แสดงว่าอันนี้ยังประมวลผลไม่เสร็จ ของใครประมวลผลเสร็จแล้วก็กด Clear Cache แล้วก็ไปโหลดแอปกันได้เลย อีใช่ป่าวะ <laughs> แป๊บหนึ่งก็แล้วกัน ขอไปดูก่อน อ้อ อย่าลืม restart เครื่องกันด้วยนะครับ นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้สวัสดี ได้พูดผิดแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะครับ ก็มาสอนเรื่องดีๆกันบ้างนะ ไม่ใช่ไร้สาระ โอเค ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับ ก็ผมก็ได้แล้ว KakaoTalk กดเข้าไป install accept นี่ นะ ก็หลายๆคนก็ลองเอาไปใช้ดูกันได้ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ